สวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมวันนี้น้องอาร์ตก็ ปั้นหัวอาหารนะครับผม พบกับน้องอาร์ตนะครับผมช่องพายส่งเสร็จน้องอาร์ตนะครับผม วันนี้น้องอาร์ตคือจะป้อนอาหารยายทวดทองคำนะครับผมน้องอาร์ตก็ กำลังหิ้วไปนะครับผม ผสมหัวอาหารกล้วยแล้วก็ลำอ่อนแล้วก็ข้าวสุกนะครับผม แล้วก็จะเอามาป้อนขนยายทองคำนะครับผม ขอวางก่อนนะครับ อ่ะ อามเร็ว อามนะครับผม แล้วก็จะทำอย่างนี้ให้แกกินทุกวันนะครับผม ตอนเย็นนะครับผม นี่ก็ค่ำแล้วนะครับผมบ่ายๆนะครับผม ใกล้จะสี่โมงใกล้จะห้าโมงแล้วก็จะให้แกกินนะครับผมแล้วก็ตอนเย็นเราก็จะพาแก เดินออกกำลังกายนะครับผม แป๊บเดียวกินไปเยอะแล้วนะครับผมดู นี่ อันนี้เราก็ไปตัดปลายข้าวมาให้ช้างกินด้วยนะครับผม กับคุณลุงทองคำหรือพ่อพี่เต้ยนั่นแหละนะครับผม อ่า เดี๋ยวให้อีกลูกนึงนะครับผมอีกสองลูกแล้วก็จะให้แม่สาวน้อยนะครับผม อ่า เดี๋ยวขอตัวอา นี่นะผมเราก็ไปตัด ปลายข้าวนะผม ให้ช้างกินนะครับอ่ะไปเลยถอย ดูดูฟันนะครับดู อ่ะปากอ่ะ เออ ฟันนะครับผม <laughs> ฟันแกก็จะ ฟันหลุดนะผมฟันหลอ ฟันหลอสองซี่นะครับผม แล้วก็จะกินหญ้าไปด้วยครับผม โบสูง โอ้ตัวซับ อันนี้ก็หมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวอาจต้องเอาตัวนี้ไปไว้ก่อนนะครับผม ครับผมตอนนี้นะอาร์ตก็ได้เอาถาดไปไว้แล้วนะครับผมตอนนี้นะอาร์ตก็ จะ อ่า พาแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมมาดูแม่สาวน้อยกับยายทองคำนะครับผม แม่สาวน้อยนี่ก็เพิ่งหายท้องเสียนะครับผม แกก็จะดูโทรมๆนิดนึงนะครับผม เมื่อคืนเมื่อก่อนฝนก็ตกนะครับผม หญ้าก็ล้มหมดแล้วตอนนี้เราก็ ตัดไปปลูกแล้วนะครับผมดู ตัดไปปลูกบางส่วนแล้วนะครับผม ดูนะผมแกก็จะกิน หญ้านะครับผม แล้วก็ไม่ได้ใส่ปลอกมาหลายวันแล้วนะครับผม ให้แกดินแบบโล่งๆครับผมไม่ต้องใส่ สองขานะผมมัดขาเดียวนะครับผม แกก็จะ เดินนะผม ได้ กินคนหรือได้ยินเสียงคนแกก็ เดินมาหาตลอดนะครับผมดู นึกว่ามีอะไรให้กินนะครับผมสวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้าแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนเร็วสวัสดีจ้าสวย เสียงดัง อ่าเก่งเก่งเดี๋ยว วันหลังจะเอากล้วยไม่กินนะครับผมวันนี้กินหัวอาหารไปแล้วนะครับผม แกก็จะโยกทั้งวันอย่างนี้นะครับผม ก็จะดู ไปเรื่อยๆนะครับผม ไปดูแกแกจะทำอะไรบ้างนะครับผม แต่อากาศก็ร้อนนิดนึงนะครับผม จะพาไปดูใกล้ๆนะครับผม ดูนะครับผมนี่ ก็น้ำยังอยู่เลยนะครับผมเมื่อวานฝนตกหนักมากดูครับต้นไผ่แบบล้มหมดเลยนะครับผม ต้นนี้ก็เอ็นนะครับผมไม่รู้จะล้มหักไหมนะครับผม ยังไม่ได้เดินสำรวจดูนะครับผม นี่ก็ชอบขี้เล่นนะครับผม มือแกก็จะยาวนิดนึงนะครับผม เราใจดูความสูงของแกนะผม อียัง เดินไปเดินมานะผม ดูท้องแก ท้องแกจะใหญ่มากนะครับผม ขาก็จะมัดข้างเดียวตลอดเลยนะครับผม ตาแกก็ได้เหมือนพายวัดนะครับดู ดูข้างหน้านะ บนสูงบนสูง สูงบน สูง เดี๋ยวจะให้เก็บรองเท้าดูนะครับ เก็บ เก็บเว้ย เก็บ เก็บ คือว่าเก็บล่ะ ตัวสับตกสี เก็บบนเก็บ เมื่อเก็บ บนสูง บน เก็บบน บนสูงบนสูง อย่างงงเก็บบนสูงบนบนสูงเออดูครับ แกชอบขี้เล่นนะผมชอบหยอกนะครับ มาเก็บมามาขอ มา ขอ เออขอ เออนะ แกก็จะใจดีเฉพาะคนที่เข้าได้นะผม บางคนเข้าไม่ได้ก็ <laughs> อยาก กระโดดใส่นะครับผม กับผมนี่แกไม่กล้าทำใส่หรอกนะครับผมเพราะว่า อ่าเราก็มีความคุ้นชินคุ้นเคยกันอยู่ตั้งแต่เด็กนั้นนะครับผม ตอนที่น้องอาร์ตขี่ไปเรียนก็คือยาทองคำนะครับผมแต่ก่อนคือ แกก็ ยังกินอาหารได้ตามปกตินะครับผมเราก็น้องอาร์ตก็ขี่ไปโรงเรียนทุกวันนะครับผมแต่ก่อนนะครับผม ขี่ตอนนี้นะเป็นตัวแรกเลยนะครับผมเป็นยาทองคำนะครับผม นี่ก็ฝึกฝึกขี่ตอนอยู่มหนึ่งนะครับผม ฝึกขี่อยู่นี่นะครับผมตอนขึ้นมาอยู่นี่น้องอาร์ตก็ฝึกขี่นะครับผม แรกๆก็ไม่กล้าขึ้นนะครับผมหลังๆก็ ทำความคุ้นเคยทำความคุ้นชินก็ กล้าๆกลัวๆนิดนึงนะครับผมแต่อาร์ตก็ เริ่มไม่ค่อยกลัวแล้วนะเพราะว่าอ่ามันเขาก็ รู้จักเราเราก็ อ่าดูครับเขาก็จะแสดงความรักกับเรานะครับดู เขาก็จะกอดจับน้องอาร์ตตลอดเลยนะครับผม อาปากก็เร็วอาปาก อ่ะ <laughs> ดูตานะครับผม ดูขาแกจะยาวอยู่ทรงนะครับผมแกก็จะ สูงสูงเหมือนพายวัดนะครับผมขาจะยาวเหมือนพายวัดนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้น้องอาร์ตต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมถ้าแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพายส่งสวัสดีน้องอาร์ตกันด้วยนะครับผม แล้วก็นี่นะผม สำหรับขอบคุณขอบคุณสำหรับคะแนนที่แม่แม่ เอฟ ซี ส่งมาทั้งหมดนะครับที่ ไปซื้อลำกับ กับหัวอาหารแล้วก็กล้วยนะครับผมน้องอาร์ตก็ได้คะแนนจากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมในวันนั้นนะครับผมน้องอาร์ตต้องขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาหา ให้คะแนนน้องอาร์ตนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้น้องอาร์ตต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ